กลับมาบ้านด่วนนะ เอฟ ซี เนื่องด้วย ลืมคนบ้าเห็ดนะ เอฟ ซี ไอ้หลง มาเร็วหลง มา โอ้ มาจิจิ เดี๋ยวเอาลังอุปกรณ์เข้าไปเก็บ ด้านในก่อนนะ เอฟ ซี
อ้าว
บิน เออเปลี่ยนนะ พอดีว่าตอนกลับมาส่งเหล็กผมก็ไม่รู้ว่าจะไปด้วยนะ เอฟ ซี ก็เลยกลับมาไปคนเดียว
ตาไม่รู้ได้ไงเราบอกว่าเราล็อกบ้านอยู่
เหรอ
เออ เราบอกว่าเราล็อกบ้านก่อน เราหันไปทีนู่นเธอไปมอไซค์ไปถึงนู่นแล้ว
อ้าวงานเข้า ใครจะไปรู้ว่าจะไปด้วยเนาะ <laughs> เอฟ ซี ไปมาคนเดียวเฉยเลย
มันอาย แบะตะทางเดินตะกี้บุยไปอีกบวบ บวบเยอะมาเลยตาฝนตกนะเอาซาเล้งไปไม่ได้นะ
ไม่ ไม่ตก
นู่นนู่นนู่น ตา
มันไม่ตกหรอก
ไม่ตกได้ไงเธอดู นู่นนู่นตกแล้ว
เอฟ ซี ก็เดี๋ยวขนอุปกรณ์ลงก่อน อันนี้อุปกรณ์ผมเอากลับมาเพราะพรุ่งนี้หยุดนะ เอฟ ซี
เอาเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอตา
ฮะ อะไร
ไม่ไม่ได้ใช้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช้อยู่ แต่พรุ่งนี้หยุดจะเอากลับมาทำที่ผูกเปนอน
เธอต้องเอาเหล็กอันนั้นตาทำขามันอ่ะ ทำแบบนี้ตา ตา ทำเหมือนง่างง่างไอ้นี่อ่ะ ง่างไม้อ่ะ
ขากลับก็อาจจะขี่รถยนต์นะสิ เพราะฝนจะตกเนาะ มันไม่ตกหรอกฝนนะ ไม่ตกยังไงก็ไม่ตก
แล้วแต่เราพูดเอง
ขี่ซาเล้งนี่แหละฝนไม่ตก
ถ้าถ้า ถ้าหากว่าตกมาเธอก็
ตกมาก็เปียก
เธอก็รับผิดชอบก็แล้วกัน ตาถ้าตกมาเธอก็รับผิดชอบก็แล้วกัน นู่นเธอดูดิตาไม่ตกได้ไง ตา อ๋อมันชนเสื้อผ้าน่ะ ตาเธอต้องทำแบบนี้ที่ปลูกเปอ่ะ ทำเหมือนงะ ตาเปิดตารถทำไมเหรอ
ไปขึ้นรถ
เอาดิกล้องเธอนะแล้วเอาของแล้วก่อน
มารับนะ เอฟ ซี มารับไปลุยงาน
เราก็บอกว่าอะไรตะกร้านี้เธอก็ไม่ได้เอาไป เธอก็ซิ่งรถเนี่ย
อ่ะโอเคครับพี่น้อง
ตาเราขับเอง
ไปฮะ ไป
ตาดูโทรศัพท์ โอ
ไป
้ถ้า ถ้าจะห่วงโลกไปนี้ก็ เดี๋ยวเราจะพาลงคลองนะเราบอกไว้เลยนะ เออ
เออไปไปไป
อย่าทำแบบนี
อ่ะอ่ะนี่อ่ะ
้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยอะไรนะโอ้โห
หวงมาหวงมาก็หวงกลับ
เหรอ ไอ้หลงอยู่ไหนไอ้หลงนะ
โน่นอยู่โน่นไอ้หลงอ่ะ
เดี๋ยวไล่หลงกลับก่อน
เราต้องไล่มันเลย
หยุดหยุด เดี๋ยวนะ หยุดไม่ต้องไป หยุด ไม่ต้องไปมานะไปเลยไป หยุด หยุดหยุด เอ๊ เส หยุด
อะไรมันไม่ได้มาเลย อย่าเสียงดังตามวันพระใหญ่นะวันนี้น่ะ
เออวันพระอะไรก็ไม่เกี่ยวแล้ว ฝนจะตกใน เอฟ ซี แต่เราก็ขี่ซาเล้งมา
ก็บอกแล้วว่าฝนจะตกเจ้าไม่เสีย
เออเอา เหมือนฝนจะตกนิดหน่อย เนี่ยโปรยโปรยมาแล้วนี่ หยอดลงมาแล้วนี่ เฮ้ยหยอดเลยเฮ้ยหยอดเลย โอ้มาไล่นิดหน่อย ฝนตกนิดหน่อยนี่สิ เฮ้ยมันจะไม่รอดเลยโอ้ โหเสียวมากเลย โอ้โห รถมันโดดยังไงไม่รู้นะ เอฟ ซี
มันโดนไอ้นั่นแบบนั้นอ่ะ
เฮ้ยไหวเปล่าวะ เฮ้ย โอ้ โอ้ย มันจะไม่รอดเลย
แค่นี้ต้องชำระ สำหรับเจ้า
มันจะไม่ค่อยรอดนะ เอฟ ซี
บอกว่าฝนตกก็ไม่ฟัง
ไปทางนี้นะทางโน้นรถเยอะ
ไปทางไหน ทาง
ทางนี้นะ
นี้ไง
เออก็ทางนี้แหละ เออ
ไปทำอะไรทางโน้นรถก็วิ่งดี
เออ
มันโง่ไป
นั่นแหละ มีแต่คนโง่เลยเขาไปทางโน้นอ่ะ ก็เลยบอกไว้ก่อนกลัวโง่
คนยังโง่เนี่ย
เออ นี่ไอ้ที่ตกทุกหลุม
คนเก่งคนต้นจริงๆ วิ่งมาเห็นแล้ว
โอ้ทางโน้นเขาจะทำทุ่งนากันหมดแล้วพี่น้อง โอ้เดี๋ยวภาพมุมสูงสักหน่อย โอเคครับ เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ